สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาทำการนับดอกนับใบของต้นเศรษฐีนะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปซื้อหวยนะคะเพื่อนๆที่อ้อมได้เคยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมไปนะคะ คลิปที่แล้วคือดอกเขายังไม่ทันได้บานนะคะ แต่ว่าวันนี้ดอกเขาได้บานแล้วนะคะ บานออกมาแบบ2ดอกให้เราได้ชมแบบสวยเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ อ้อมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ ว่าต้นนี้เขามีดอกเนาะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันอีกแค่4วันหวยก็จะออกแล้ว อ้อมก็เลยอยากจะมา เอาโชคเอาลาภมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้ตระกูลนี้เขาเป็นตระกูลมงคลนะคะ เป็นเหมือนต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ ที่อ้อมเคยนับดอกนับใบแล้วก็ไปซื้อหวยก็คือถูกหวยต่อกัน 5-6 งวดเลยนะคะ แล้วก็ต้นไม้พวกนี้นะคะ เขาจะไม่ได้ออกดอกให้เราชมบ่อยๆนะ ปีละครั้งนะคะที่เขาจะออกดอกทีนะคะ และเขาก็ไม่ได้ออกทุกต้นนะคะ คือถ้าดูแลไม่ดีหรือว่าบางทีนะก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าไม่มีโชคไม่มีลาภถ้าเราไม่มีโชคไม่มีลาภเขาก็ไม่ออกดอกให้เรานะคะ เขาจะถือว่า ต้นไม้พวกนี้ถ้าเขาได้ออกดอกที่บ้านใครแสดงว่าบ้านนั้นน่ะจะมีโชคจะมีลาภนะคะอ้อมจะพานับเลยนี่ที่อยู่ในมืออ้อมนะคะลอตเตอรี่นะคะ4ใบอ้อมไปซื้อมาก่อนแล้วค่ะ เพราะว่า อ้อมรู้แล้วนะคะว่าเขามีกี่ดอกกี่ใบ แต่ว่าอ้อมจะมานับโชว์ให้เพื่อนๆดู แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูเลยว่าอ้อมซื้อเลขอะไรมานะคะ เพื่อนๆจะได้รู้นะคะว่าอ้อมซื้อจริงๆอ้อมไม่ได้มาโกหกอ้อมไม่ได้มาโกหกแค่มาลง YouTube เฉยๆนะคะอ้อมก็ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันนะคะ มาค่ะอ้อมจะพานับใบ1อันนี้ใบที่1นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ใบนะคะใบเล็กนะคะ แล้วก็9ค่ะ9นะคะมีใบ9ใบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ9ใบนะคะ คราวที่แล้วที่อ้อมพานับคลิปที่แล้วนะคะที่อ้อมพานับมี8ใบนะคะมี8ใบแล้วก็มีเนี่ยอันเนี้ยใบใหม่ที่เกิดขึ้นมานะคะเป็น9ใบเนี่ยคือใบที่9และคลิปที่แล้วที่อ้อมนับน่ะอ้อมนับได้3ดอกจริงๆคลิปที่แล้วอันเนี้ยเป็นใบนะคะไม่ใช่ดอกอ้อมนับผิดคราวที่แล้วเขามีอยู่2ดอกนะคะเพื่อนๆ7227นะคะเขาให้ถูกแต่อ้อมนับผิดเองเพื่อนๆค่ะอ้อมต้องขอโทษด้วยนะคะอ้อมไม่รู้มันแทงคราวที่แล้วมันแทงขึ้นมาอย่างเงี้ยยังไม่เป็นดอกเป็นแหลมๆขึ้นมาแหลมๆประมาณเนี้ยแล้วก็มีนี้แต่อันเนี้ยยังไม่ขึ้นนะ แต่อ้อมมาไปนับเป็น3ดอกที่ไหนได้เขามีแค่2ดอกแล้วก็นี่อันเนี้ยเป็นใบแต่มันยังไม่ทันมันยังไม่กลางไงอ้อมก็ไม่รู้นะอ้อมนับผิดเองนะคะไม่งั้นก็ได้ถูกหวยแล้วนะงวดที่แล้วน่ะแต่ว่าคลิปนี้นะคะจริงๆอ่ะอ้อมว่าจะตัดใบนี้ออก ถ้าตัดใบนี้ออกมันก็จะเหลืออยู่8ใบนะคะถ้าเอาใบนั้นออกก็จะเหลืออยู่8ใบแต่ว่าอ้อมก็เลยแบบ ยังตาม83อยู่นะคะเพราะว่าก็ยังเนี่ยก็ยังมี3ตอนนี้มี3ดอกอันนี้คือดอกนะคะอันนี้ดอกจริงๆแหละ เพราะว่าเขามีใบขึ้นมาแล้วอันนี้คือดอกจริงๆนะคะแต่ยังไม่บานก็คือ3ดอกนะคะอ้อมก็ไม่ตัด83จากงวดที่แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆเลข83เวลาที่ตระกูลเศรษฐีวิลสันออกอ่ะไอ้คราวที่แล้วอะค่ะที่อ้อมนับดอกนับใบเขา8338ออกต่อกันเลยนะคะสมมุติงวดนี้ออก83งวดหน้าออก38อ้อมก็เลยไม่ทิ้งค่ะอ้อมก็ยังเอาอ้อมก็เลยยังไม่ตัดใบเขา แล้วก็93อ้อมก็ชอบนะ93 39มีใบ9ใบอ่ะใบ9ใบแล้วก็ดอก3ดอกก็เอาทั้ง93แล้วก็83นี่ค่ะลอตเตอรี่ของอ้อมนะคะอ้อมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานเลยค่ะซื้อมาเมื่อวานนี้4ใบเนี่ย93 2ใบแล้วก็83 2ใบนะคะอ้อมซื้อจริงๆที่อ้อมให้ดูคืออ้อมอยากให้รู้ว่าอ้อมซื้อจริงๆอ้อมไม่ได้แค่มาทำการนับดอกนับใบแล้วก็โกหกลง YouTube เพื่อเอายอดวิวอะไรเฉยๆยอดวิวก็ไม่ได้เยอะเลยค่ะจริงๆอ้อมไม่ต้องลงก็ได้นะถ้าอ้อมเห็นแก่ตัวนะอ้อมก็ไม่ลงก็ได้แต่อ้อมเพียงแค่คิดว่าถ้าเกิดมันออกมาแล้วอยากให้เพื่อนๆได้มีโชคมีลาภด้วยกันไงได้นิดได้หน่อยก็ยังดีแต่ว่าถ้ามันไม่ถูกถ้ามันไม่ออกอ้อมก็ไม่ถูกเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไม่ถูกคนเดียวไม่ใช่ว่าอ้อมหลอกให้เพื่อนๆซื้อคนเดียวอ้อมก็ซื้อเหมือนกันถ้าไม่ถูกก็ไม่ถูกด้วยกันแต่ถ้าถูกก็รวยด้วยกันนะคะเพื่อนๆอ้อมก็แค่อยาก ให้เพื่อนๆได้มีโชคมีลาภด้วยกันกับอ้อมแค่นั้นเองนะคะนี่นะคะ93กับ83มีดอก3ดอกนะคะแล้วก็ใบ9ใบแต่ว่าอ้อมก็ยังไม่ทิ้งไอ้8นะคะ ถ้าเกิดจริงๆอ่ะวันนี้อ้อมจะตัดใบนี้ออกมันก็จะเป็น8ใบไงแต่อ้อมก็ไม่ตัดอ้อมก็เลยเอาทั้ง83ทั้ง93เลยนะคะเพื่อนๆ ถูกไม่ถูกไม่รู้นะคะ <laughs> อ้อมก็หวังว่าเราจะมีโชคจะมีลาภจะได้ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะคะขอให้เราได้มีโชคมีลาภด้วยกันได้ทำบุญร่วมกันนะคะแล้วก็ส่วนคลิปที่เดี๋ยวเลขที่จะไปจุดตรงที่เอาข้าวให้น้องหมานะคะเดี๋ยวเย็นนี้ค่ะเนี่ยตอนนี้กำลังต้มข้าวหม้อใหญ่ให้เขาอยู่เนาะหม้อใบใหญ่มากนะคะแล้วก็อ้อมก็ได้ทำการ ต้มเป็ดพะโล้ให้เขาด้วยค่ะอ้อมไปได้เป็ดมา3ตัวค่ะไม่ใช่เป็นเป็ดเขาเรียกเป็ดอะไรเป็ดบ้านเป็ดไร่ทุ่งเป็ดไล่ทุ่งนะคะอ้อมก็เลยเอามาต้มพะโล้ให้เขาได้กินอร่อยอร่อยค่ะแล้วก็ข้าวหม้อใหญ่ๆก็เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงนะคะอ้อมก็เดี๋ยวอ้อมกินข้าวกินอะไรตอนเที่ยงเสร็จแล้วอ้อมก็จะเอาข้าวไปให้น้องหมาตอนประมาณบ่ายโมงนะคะให้น้องหมากินข้าวอิ่มก่อนแล้วอ้อมก็ค่อยจะไปจุดธูปขอโชคขอลาภกับที่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ค่อยมาตัดคลิปลงให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีนึงนะคะก็น่าจะประมาณ เนี่ยแหละค่ะ วันนี้ถึงเย็นนี้แหละ เพื่อนๆจะได้ชมได้เห็นตัวเลขที่อ้อมจะไปจุดธูปขอโชคขอลาภที่ตรงที่อ้อมเอาข้าวให้น้องหมาแน่ๆค่ะ เพื่อนๆก็รอชมดูนะคะ ยังไงอ้อมก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เราได้มีโชคมีลาภไปด้วยกันจ้า เฮงๆปังๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ ได้รับเงินก้อนโตๆเอากระสอบไปหอบเงินเอาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ